สวัสดีครับนักเรียนทุกคนที่ อยู่ปลายทางและอยู่ที่นี่ด้วยนะ ทีนี้กิจกรรมเนี่ยบางทีเราต้องทำพร้อมกัน นะบางครั้งกิจกรรมอาจจะทำเป็นกลุ่ม นะ ทีนี้งานส่วนบุคคลก็มี นะครับ ทีนี้มาดู ระดับบุคคลเนี่ยเราก็ดูได้ ไม่ต้องดูงานดูตัวบุคคลเลย นะเขาบอกว่า ผลงานอยู่ที่ตัวบุคคล เพราะนั้นนักเรียนเรียนหลายวิชาใช่ไหม ทีนี้อย่างวิชาสุขศึกษาเนี่ยเราจะมาดูผลงานว่านักเรียนเรียนมาอย่างไร เข้าใจหรือไม่ นะเราต้องมีทำการประเมิน ทีนี้จะประเมินนักเรียน ในเรื่องของสุขภาพ ครูก็ประเมินได้มีใบประเมินเยอะแยะนะ ทีนี้แบบฟอร์มการประเมินเนี่ย เดี๋ยวครูมีแจกให้ นะสำหรับโรงเรียนต้นทางอย่างเราเนี่ย เอาไปประเมินเวลาเราว่าง แต่บางครั้งเราประเมิน ให้ปลายทางประเมินด้วยเราก็ต้องมีตารางประเมินให้ ลักษณะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยครูลองประเมินนักเรียนชั้นม.1 ห้อง 1นะเมื่อกี้ขอเวลาก็10 นาที ประเมินบุคลิกภาพ ครูจะคัดมา ห้องเนี้ยถ้าจะคัดก็สัก5 คนเอาคนที่มีสุขภาพดีที่สุดด้วยสายตา หนึ่งเราประเมินด้วยสายตาใช่ไหม นักเรียนลองดูที่ว่าห้องเราเนี่ยใครที่แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดที่สุด ไม่นึกถึงความสวยความหล่อนะ ความสวยความหล่อไม่เอา หนึ่งเรื่องความสะอาดใช่ไหมครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่า อันดับหนึ่ง ของสุขภาพจะต้องสะอาด อีกประการหนึ่ง ดูความสะอาดนะสองดู ลักษณะ หรือบุคลิก ความแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเราดูได้จากบุคลิกได้ไหม ได้ ครูเรียกนักเรียนมาเอาเดินมาหาครูหน่อยสิบางคนเดินจะตายอยู่แล้ว กว่าจะมาถึงครูบางคนเดินกระฉับกระเฉง นี่คือแสดงบุคลิกในด้านสุขภาพ ประเมินได้ นะเอาด้วยสายตาครูครูจะคัดมาเลยเนี่ย ผู้ชาย สมมุติ5คนเนี่ยครูจะคัดเอาแบบคนที่บุคลิกภาพดีๆ พอดูบุคลิกภาพดีแสดงว่าเขาแข็งแรง สุขภาพดี ผู้หญิง5คนคัดมา บุคลิกภาพดี ทีนี้ ปัจจัยต่างๆที่ทำให้บุคลิกภาพดีเนี่ย ก็คือการออกกำลังกาย ใช่ส่วนนี้ไหม สุขภาพดีบุคลิกภาพดี ด้วยการออกกำลังกายใช่หรือไม่ใช่ นะเพราะการออกกำลังกายเราเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ บอกได้ไหม เวลาเรากินอาหารเนี่ย คนเรามากินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลืมตามองโลกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วออกกำลังกายครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองตอบสิ ลองตอบครูมาดิ ตอบได้ยกมือเลย ตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ เริ่มออกกำลังกายได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งกินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เรากินอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เนี่ย เราได้รับสารอาหารไหม ได้รับ ถูกต้องเมื่อกี้มีคนได้ยินเสียงว่าตั้งแต่อยู่ในท้องปรบมือให้คนที่ตอบเสียงนะเบา แล้วออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกาย โอเคตบมือให้คนที่ตอบว่าอยู่ในท้อง และปรบมือให้คนที่ตอบในใจด้วย นะทีนี้ คนที่ไม่รู้เรื่องไม่ปรบมือให้ นะคนไม่รู้เรื่อง นะก็เราออกกำลังกายตั้งแต่อยู่ในท้อง พอคลอดมาแล้วลืมตามองโลกเราก็มีการดิ้น มีการร้องการร้องก็ถือการ ออกกำลังกายอะไร ออกกำลังกายปอดนะแล้วก็ พ่อแม่เลี้ยงเรามาเราเข้าโรงเรียนอยู่โรงเรียนก็ได้ออกกำลังกายบ้างอะไรเนี้ย บางที เคยไปประถมเนี่ยเห็น ครูเขาสอนให้เด็กออกกำลังกายเพลงอะไรกำมือแล้วหมุนหมุน ขึ้น ยังร้องกันได้เนี่ยแสดงว่าเก่งมากนี่แหละเพลงนี้ทำให้เราได้ออกกำลังกายไหม ได้ออกกำลังกายทีนี้ครูจะมาประเมิน เลยนะครับ ใบงานแรกประเมินระดับบุคคล นะจะประเมินระดับบุคคลและก่อนอื่นดูผลการเรียนรู้ก่อนวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง นะ จำได้นะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน มือขึ้นโบกไปมา และ มือแตะไหล่ มีคำว่าตาลาล่าด้วยเหรอ ร้องได้ทุกคนนะเพลงเนี้ย เมื่อเช้าก็ คล้ายๆเพลงนี้แหละแต่ไม่มีเพลงร้อง นะนักเรียนที่มาสายจะต้องถูกทำโทษกระโดดตบ วิดพื้นซิทอัพนะก็ได้หมด ใบงานเดี๋ยวแจกให้นะครับ ทีนี้ปลายทางอาจจะดูในวิชวลแล้วก็ตีตารางเลยก็ได้ นะให้ลงสมุดจดบันทึกก็ได้ นะเป็นการประเมินเราเป็นรายวันรายเดือนรายปีได้ในเรื่องของการออกกำลังกายทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยวตัวครูเองก็ต้องประเมิน นักเรียนประเมินของตัวนักเรียนเองนะ เดี๋ยวครูก็ประเมินของครู นะว่าครูจะออกกำลังกายอะไรบ้าง เนี่ยอย่างเรื่องของประเภทของการออกกำลังกายนะ นักเรียนฟังไปแล้วก็จดไปแล้วก็ ตีตารางไปนะออกกำลังกายหนึ่งครูเล่นกีฬา เล่นกีฬาอะไร เล่นกีฬากับนักเรียนที่สอนวิชานั้นๆ สอง ครูไปจ็อกกิ้ง รอบๆหมู่บ้าน สาม ครู ถากหญ้า ขุดดิน อยู่ที่บ้าน ได้ออกกำลังกาย 5ครูไป เดินเล่นในสวนสาธารณะ ได้ออกกำลังกาย นะก็มีหลายอย่างนะประเภทการออกกำลังกายของนักเรียนน่ะ ครูคิดว่าหลายอย่างเช่นเล่นกีฬา อะไรระบุไปด้วยนะ เล่น ตีจับ เล่นกระโดดยาง ขี่จักรยานปั่นจักรยานมาโรงเรียน อะไรมากมายหลากหลายนะประเภทของการออกกำลังกายนักเรียนลองมองดูว่าตัวเราเนี่ยวันวันหนึ่ง ไม่ใช่วันนี้ วันที่แล้วอาจจะ ได้ออกกำลังกายหรือ วันก่อนๆนั้น ได้ทำอะไรบ้าง แต่ในอีกตารางช่องถัดไปในเรื่องของระยะเวลา แต่ถ้าเกิดว่าประเภทที่หนึ่งเนี่ยครูเล่นกีฬาก็10 นาที20 นาที ใช่ไหม สัปดาห์หนึ่งครูอาจจะเล่นกีฬาสัก3 ครั้ง2 ครั้ง4 ครั้งก็แล้วแต่ เดือนหนึ่ง ครูอาจจะไปเดินเล่นกับหรือไปวิ่งกับเพื่อนๆสัก3 ครั้ง4 ครั้ง สรุปแล้วปีหนึ่ง ก็คูณไป นะแล้วก็แถมท้ายหน่อยก็คือตารางสุดท้ายก็คือ ในการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยการพักผ่อนที่ดีเนี่ยก็คือการนอนหลับ พอนอนหลับแล้วเนี่ยเราวันวันหนึ่งเนี่ยเรานอนกี่ชั่วโมง นะเข้านอนตั้งแต่กี่ทุ่มตื่นนอนตั้งแต่กี่โมง ประเมินตนเองมานะระดับบุคคลเนี่ย เรื่องของการออกกำลังกาย ประเมินแล้วนะครับ